เอ๊ะ ฝนตกตกนี่ หมู่เติ้นว่ามา นี่ถ้าว่าใครบ้านหลังไหนได้ทำงานเมีย ถึงทุเหมือนทุจุดลูกทัดนะ นุ้ยหวานถ้าว่าทุชาติทั้งหมู่บ้านนี่ เพราะว่า 2 วัน 2 คืนแล้ว ที่บ้านนี้ฝนตก คิดว่า 2 วัน 2 คืนแล้ว ถึงเติ้นคิดแลนะ ถ้าทุมันดังจุดลูกทัด แรงว่าวันปีใหม่เลยลูกเอ้ย หมาได้พาหูหนีเลย ได้ปอว่าเสร็จภารกิจขวนพระนี่เสร็จ ถึงได้หาหมากันแล้ว ไม่รู้หมาไปขุดรูอยู่ว่าพรือ นี่นุ้ยยังคิดเลยนี่ แต่มันทุเหมือนลูกทัดนี่ บ้านนู้นนัด บ้านนี้นัด บ้านนั้นนัดนะ จุดเหมือนจุดลูกทัด ปัง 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 ตุ้ม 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 เอาวะ มันต้องมีสักหลังสองหลังเลย แต่ว่าลูกทัดชูอะ เอา ถ้ากันตกแน่นตึกแบบนี้อะ เติ้นคิดแล ตกไม่ต้องทำไร ตกคิดว่าถ้าว่าเหมือนนกกระต่ายโอ่งในรังเลย ฮ่าย ว่าฝนตกปานนี้จัดหน้ากุ๊กไก่เหลือเกิน หรอยลาว ถูได้ถูมั่ง จัด